สวัสดีครับมื้อนี้ก็พาทุกคนมาชมไก่อีกแล้วนะครับผม ฟาร์มนี้เป็นไก่บ้านสายพันธุ์แท้นะครับผมเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับมื้อนี้นะครับก็สิพาทุกคนมาฟังมาชมนะครับว่าไก่หน้าฝนนะครับ ราคาต่ำเฮาควรสิให้ไก่กินแบบใดนะครับ อาหารที่ไก่ควรกินแล้วได้คุณประโยชน์ดี ไก่แข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญคือลดต้นทุนนะครับ ตอนนี้ราคาไก่หน้าฝนลงเฮาจะต้องคนเลี้ยงไก่จะต้องอยู่ให้ได้ อยู่ให้รอด อยู่ให้เป็นนะครับ ดังนั้นหน้าฝนเฮาจะต้องปรับเปลี่ยนอิหยังนะครับ หน้าฝนไก่ราคาลงพ่อค้าคนกลางเขาเลือกซื้อไก่แม่นบ่ครับ เขาคัดไก่ ดังนั้นเฮาก็บ่จำเป็นนะครับที่จะต้องขุนไก่หรือเร่งไก่ให้ใหญ่เร็วที่สุด หรือเร่งไก่ให้มันมาแน่นคอกไว้นะครับเฮาก็เลี้ยงให้เขาแข็งแรงพอนะครับ ให้เขาเจริญเติบโตตามวัยของเขา ให้เขาได้กินอิ่มแล้วก็ได้อาหารครบถ้วนนั่นก็คือแล้วก็พอนะครับเราบ่จำเป็นจะต้องเร่ง เพราะเร่งไปนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเร่งไปราคาก็ตกต่ำนะครับ พี่น้องราคาก็ต่ำเราบ่จำเป็นจะต้องซื้อหัวอาหารมาขุนหรือมาเร่งให้เขาใหญ่ในช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ถ้าอยากจะขุนจริงๆ ไปขุนในช่วงหน้าเทศกาลนะครับผม ให้เราได้ขายเร็วที่สุดแล้วก็ได้ขายหลายที่สุดในช่วงเทศกาล แต่ที่สำคัญคือช่วงหน้าฝนเราจะต้องลดต้นทุนให้ได้เยอะที่สุด ให้คนเลี้ยงไก่ได้อยู่รอดนะครับ ให้คนเลี้ยงไก่อยู่ได้นะครับผมก็เลยสิพามาผสมอาหารไก่บ้านช่วงฤดูฝนนะครับ ไก่สิแข็งแรง ไก่ได้กินแล้วไก่ก็สิแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญคือลดต้นทุนไปครึ่งหนึ่งเลยครับผม มาชมกันเลยครับ ว่ามีอันนี้ครับ อันนี้คือรำผสมหัวอาหารมาแล้วนะครับผมรำผสมหัวอาหารมาแล้วนะครับผม พระเอกนะครับ พระเอกของเฮาคือหญ้าหวานสับนะครับ ใส่ลงไปหลายๆแล้วครับพี่น้อง ใส่ลงไปเยอะๆเลย เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อครับหญ้าหวานอิสราเอล ปลูกครั้งเดียวใช้ได้เป็น10 ปีครับ หญ้าหวานอิสราเอลปลูกครั้งเดียวใช้ได้เป็น10ปี ดังนั้นใส่ลงไปเลยครับ ให้เราได้ลดต้นทุน ให้ได้หลายที่สุด เพราะสิ่งไหนที่เราไม่ได้ซื้อนะครับ เฮากะใส่ลงไปเลยครับผมกะสิ ใส่ลงไปเลยนะครับถุงนี้ ที่จริงไก่อยู่นี่เฮาจะผสม ตอนเช้าก็จะประมาณส่ำนี้ครับผม ตอนเช้าก็จะประมาณเท่านี้นะครับ กับอาหารประมาณนี้ ถ้าต้นทุนอยู่ตรงนี้นะครับ ลำประมาณ1กิโลนะครับลำกิโลหนึ่ง8บาทนะครับผม8บาท ผมใส่ หัวอาหารไปประมาณ บ่ถึงครึ่งโลครับ เพราะว่าผมไม่ได้เร่งให้ไก่ออกนะครับ ช่วงนี้ เฮาบ่เร่งให้ไก่เจริญเติบโตอิหยังมากมายนะครับ ผมเน้นให้ไก่ผมแข็งแรง ให้ไก่ผมกินอิ่ม แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตได้คือกันนะครับผม ผมใส่อาหารนี่นะลำประมาณ1กิโลนะครับลำประมาณ1กิโลแล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่า หัวอาหารนี่สิโลหนึ่งประมาณหัวอาหารใหญ่โลหนึ่งประมาณ10ไก่ใหญ่นี่15บาทบ่ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ15บาท15บาทผมใส่ลงไปประมาณ5บาทนะครับผม ไม่ถึงครึ่งกิโลนะครับในนี้นะครับผมผสม หัวอาหารลงไปแล้วบ่ถึงครึ่งกิโลสิประมาณ5บาทนะครับพี่น้องประมาณ3ขีดเนาะ ประมาณ5บาทนะครับในนี้ก็สิเป็น13บาทแล้วนะครับ13บาท อันนี้ ฟรีครับอันนี้ไม่ได้ใช้ต้นทุน อาหารมื้อหนึ่งเขาใส่ไปประมาณ13บาทนะครับ กับไก่เป็นร้อยนะครับอยู่นี่ไก่100ตัวนะครับ ไก่100ตัว ถ้าเฮาเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับจังซี่นะครับคือตอนเที่ยง เฮาจะบ่ได้ให้อาหารเขา เพราะว่า เรามีแปลงหญ้าเดี๋ยวผมกลับผ้ากลับหน้ากล้องไปเบิ่งแปลงหญ้านะครับ อ๋อด้านนี้มันกลับไม่ได้ เพราะว่าด้านนั้นครับปึ๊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 บเดี๋ยวผมอวยไปให้เบิ่ง ด้านนั้นเรามีแปลงหญ้า นะครับผม ด้านนั้นเขามีแปลงหญ้าช่วงตอนเที่ยงหรือบริเวณตรงนี้นะครับไก่เขาก็สิคุยเคลียร์ของเขาเองตอนเที่ยงเราไม่ให้อาหารนะครับถ้าเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับผม เราจะให้อาหารเฉพาะเช้ากับเย็นนะครับเพราะว่าตอนเที่ยงเห็นไหมครับตอนเที่ยงเขาก็จะ มีพื้นที่คุยเขี่ยของเขาอยู่แล้ว ถ้ามีเศษผักเศษหญ้า นี่จั่งซี้ใบไม้ไผ่ครับ เฮาตัดออกเฮาก็โยนเขามาให้เขาได้เลยเขาก็มาจิกกินยามมื้อเช้าครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นโฮมเป็นเงาแล้วเขาก็จิกกินก็ถือว่าเป็นอาหารของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ เฮามาคุยกันแล้วนะครับ คือไก่อยู่ในนี้พ่อแม่พันธุ์นี่ประมาณ เกือบ100ตัวครับพี่น้องเกือบ100ตัว เฮาใส่อาหารตอนเช้า13 บาท ตอนแรก13 บาทตีไปมื้อนึง25 บาทครับพี่น้อง25 บาท1เดือน 1เดือน บ่ถึงพันครับพี่น้องบ่ถึงพัน อันนี้พูดถึงเฉพาะไก่ใหญ่นะครับอันนี้เฉพาะไก่ที่อายุ2เดือนขึ้นมาแล้วนะครับผมอายุ2เดือนขึ้นมาแล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นไก่อนุบาลถึง2เดือนแรกเกิดถึง2เดือนเขาก็ยังใส่หัวอาหารอยู่นะครับผมอันนี้ต้องบอกให้เข้าใจนะครับผมเข้ามาผสมกันเลยครับพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผสมลงสินะครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำครับ เราเข้ากับคลุกเข้าให้เข้ากันครับ ลำกับหญ้าหวานนะครับผม มาแล้วครับ เห็นหญ้าหวานนี่คือเป็นอาหารอันโอชะของไก่นะครับผม เดี๋ยวผมขอ คลุกเข้าให้เข้ากันก่อนนะครับ พอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเสร็จประมาณนี้ครับนี่คืออาหารตอนเช้าของไก่เกือบ100ตัวนะครับอยู่ได้เลยนะครับผมอยู่ได้เลยตอนเย็นค่อยมาเบิ่งใหม่นะครับตอนเที่ยงเขาจะคุ้ยเขี่ยหาอาหารตามธรรมชาติของเขานะครับเดี๋ยวเข้าไปให้กันเลยครับ ทางนี้นะครับผม นี่นะครับ เขาก็จะให้เป็นกล่องเลยนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะมาจิกกินเขาเอง มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วนะครับผม เริ่มมาครับ เขาสิเริ่มออกมาแล้วครับได้ยินว่าหญ้าหวานอิสราเอลนี่คือ มักหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไกลๆนะครับ ก็ออกมาบ่หมดครับก็ตัวใดได้ยินเสียงคนก็แล่นเข้าแล่นออกนะครับ พวกตัวสีแดงๆนี่จะเป็นไก่ที่เรากำลังสิคัดพัฒนาสายพันธุ์นะครับให้เป็น เอกลักษณ์ของฟาร์มเราเนี่ยจะเป็นไก่สีขาขาวนะครับผม อีกประมาณ 2-3 เดือน ไก่ดำเราสิคัดขายให้หมดนะครับผม ตอนนี้เราคัดทันได้เพราะว่าถ้าไหนมี แม่พันธุ์เข้ามาทดแทนนะครับก็เลยต้องใส่แม่พันธุ์สีดำแต่ขาขาวไปก่อนนะครับแต่ต่อไปในอนาคต 2-3 เดือนจะเป็น ไก่แดงทั้งหมดนะครับผม เฮาให้ส่ำนี้พี่น้องยามมื้อเช้านะครับผม ถ้าเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับถ้าเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยเฮาสิให้ประมาณแค่ส่ำนี้นะครับแล้วตอนเย็นเฮาก็สิมาให้ อีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ คลิปนี้ผม มาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าช่วงหน้าฝน ไก่ราคาตกเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิอยู่ได้นะครับเฮาจะต้องเลี้ยงแบบใดเฮาจั่งสิอยู่ได้นะครับผมเราต้องเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับใส่อาหารลดต้นทุนเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยในหน้าฝนนะครับแต่ช่วงถ้าฝน พายุมาเฮาก็บ่ต้องปล่อยไก่ออกมานะครับเฮาก็ขังนะครับแต่ช่วงไหนที่ไม่มีฝนเฮาก็ปล่อยไก่ออกมาได้ตามปกติครับพี่น้อง เดี๋ยวผมบังไก่นะครับ ส่วนมากไก่เฮาสิเป็นไก่สีนะครับผม เขาสิกินจั่งซี้ครับ กินจั่งซี้เขากินบ่หมดเขาก็สิมาคุ้ยเคี่ยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ที่จริงแล้วผม บ่ได้ให้อาหารแบบนี้นะครับผมเอาให้อาหารแบบนี้แต่เอาให้อยู่ในรางในเล้านะครับผมแต่มื้อนี้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมก็เลยเอาออกมาให้เขาอยู่ด้านนอกเพื่อที่จะให้เขามาร่วมตัวให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์แก่มือใหม่หัดเลี้ยง หรือผู้ใดที่กำลังหัดเลี้ยงไก่นะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ My Travel Farm นะครับสำหรับคลิปนี้สิจากมันไกลแล้วครับ เดี๋ยว ให้รับชมรับฟังคลิปไก่อีกจักหน่อยหนึงครับผมสวัสดีครับ ไปกันแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ